เริ่มกันที่เหตุการณ์นองเลือดรุนแรงที่เขาบอกว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 10 ปีของเยอรมนี เหตุการณ์เกิดขึ้นในตลาดคริสต์มาสของกรุงเบอร์ลินค่ะ มีรถบรรทุกคันหนึ่งค่ะ ขับพุ่งเข้าไปชนในตลาดแห่งนี้ ขณะที่มีผู้คนจับจ่ายใช้สอยจำนวนมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีคนเสียชีวิตค่ะที่ 9 คนด้วยกัน และยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 50 คนค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเยอรมันได้รายงานผ่าน twitter นะคะว่าได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้1คน โดยรายงานข่าวก็ระบุค่ะว่าโศกนาฏกรรมในครั้งนี้คล้ายคลึงกับเหตุการณ์โจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม ในเมืองนีสของประเทศฝรั่งเศส ที่มีชายตุนิเซียขับรถบรรทุกเข้าไปใส่ฝูงชน ที่กำลังมาชมพลุไฟในวันชาติ หลังจากที่เกิดเหตุกลุ่ม ไอเอส ออกมาบอกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแต่สำหรับเหตุการณ์นองเลือดในเยอรมนีครั้งนี้ ทางการยังไม่ได้ออกมาสรุปนะคะว่าเป็นการก่อการร้ายหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมพร้อมด้านความมั่นคง แล้วก็ขอให้ประชาชนอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุให้ได้มากที่สุดค่ะ